hello. It's lunchtime. Cap, hello, folks. This, this is our one day. Pancake day. Huh? Pancake, day, pancake day, and also known as Shrove Tuesday. Oh, yeah, Tuesday. look at our pancakes. And we got some strawberries and bananas and plates. Oh my god. Oh man, Jack Not I showed them that.

ฉัคาอัอันว like right? mm, ันแพนเค้กดีเนาะจากสวัสดีฟังจากฝั่งอังกฤษนี่จะเด้อวันนี้เปิดไึ้นจะหัวอันนะจหัวใหมวันนี้เขาเรียกแพนเค้กดีใช่ไหมเมลีเมลีคะวันนี้เขาเรียกวันอะไรนะลูแพนเค้กดอืมแพนเค้กด็คือ The วันแพนเค k กนะค่ะ ค้ก็เหมือนกันกับไอ้บ้านเราเหมือนโดตีนะี่เมยจะเอาฮันนีด้วยป่าวอ t อค r t งั่นก oh, กินแบบไ, <Don 't S 1> ไม่ปกติเขาก็ใส่ผลไม้ด้วยแต่ไม่เขาไม่ใส่ะะใสสตรอเบอรี่กับใสกล้วยก็ได้แหงเสบค่ะ mm, ข้างใน <delicious. S 1> เสบครับ mm, okay. น้องเมนี่ไม่ใช้ส้อมตัดกินเอ,อมุนเอาแบบนั้นก็ได้กินเหมือนเอียงก็คฮอโรตีก็ได้อืมซีโบซูฟังนอกจากนอกวันแพนเค้กเดนี่จ้ะมันเป็นวันสําคัญทางาศาสนาคริสต์นะคะคริสเตียนคริสเตียนวันนี้ที่โรงเรียนก็พาทําแพนเค้กนะคะแพนเค้กนี้ทําจากนมเนยแล้วก็ไข่แล้วก็แป้งนอกจากอ่า I have one, darling. You can have one. Mummy, you have even All of them. <laughs> no, you can. You can eat uh, one. If you're not enough, you can get. Have, we have ten, darling. You have another ten. one. Yeah, right. Then. You want another one? Mummy, after this, can I try with honey and that? Yeah, yeah. Both of them. Yeah, yeah. But it's quite thick, isn't it? Yeah. You you got got it? after. you put Nutella on and you can put a banana it's very nice or or strawberry like that like. no I just I just o p it make รู้แล้วไม่เคยมากินในผลไม้ you don't like ผลไม้ what's that <S yes ผลไม้ mean fruit you like fruit in the t i n not f r a i d No. ่แม้ let's go and now หนุนที่ชื่อ rollie with knife and fork like that <c oughs> 4 9 and then 10 t h ่นเป๊น้องมิลี่เมานั่งดีๆแม่จะพูดเรื่องแพนเค้กเดย์ให้ฟังน้องมิลี่คุณครูเขาก็ต้องสอนนะคะน้องมิลี่ดูซิเก้าอี้ดูน้องเอาขาโอเคนั่งดีๆสตรอเบอร์รี่สตรอเบอร์รี่ล่างเหรอเด้อค่ะแต่ว่าใส่บ่อันนั้นใส่โบอันนี้มันออกโบอับใบมันออกนะค่ะหน่วยบอกไงน้องมิลี่เอาไหมคะเอาไปโอ้ลูกเอาชูดูสิลูกลูกใหญ่เลย Daddy, look at this one. Big and zara. there. it Look at this one. Boy, look at this mommy. daddy. That's mommy and daddy. That's mommy and that's daddy. And that's grandma. And that's me. Okay, this <laughs> me, <I need> be smaller. Okay, I'm going to talk about a pancake you mommy got to on the table. That's แพนเค้กดีเนาะคะ่ะก็คือ okay, จะตรงกับ <like> ตรงกับวันอังคารเนาะคะ่ะวันอังคารเขาจะนับย้อนหลังก่อนจะถึงไอ้ก่อนจะถึงอีสเตอร์ของเพิ่นนะคะหกสัปดาห์นะคะคือวันอังคารนี่เขาเรียกว่าอ,อีกคนไหมเพิ่นชอฟชอฟทิวส์เดย์ชอฟทิวส์เดย์ก็คือวันแพนเค้กเดี่เนะคะ่ะก่อนที่จะนับพรุ่งนี้เริ่มเป็นวันเข้า พันศา้าเป็นเปรียบเทียบวันห้าก็คือวันเข้าพันษานะจ๊าก็คือสินอดเนาะค่ะมาหมายถึงแบบนี้เนาะค่ะคือสมัยโบราณอเขาจะไม่ให้กินไม่ให้กินนมเนยแล้วก็ถั่วไอ้ก็คือหกสัปดาห์นะจ๊ะหมายถึงหลังจากวันวันวันพรุ่งนี้ไปก็คือวันพุธเนาะจ่ะเขาก็เลยพากันทําแพนเค้กกินกันในวันอังคารก่อนที่จะถึงวัน เข้าพรรษาถ้าเปรียบเทียบกันบ้านเราแต่เขาอยู่นี่เ็าคือก่อนที่จะถึงวันนับไอ้ก็ไอ้อย่างก็คือเล่นนะคะเล่นก็คือวันนับเริ่มเริ่มเข้าสินอดแบบนี้นะเปรียบเทียบคือเข้าสินอดคือไม่กินไข่ไม่กินถั่วไม่กินอ่านมนะจ๊ะเขาก็เลยสมัยก่อนเขาก็เลยพากันพากันทำแพนเค้กซึ่งแพนเค้กก็คือประกอบไปด้วยนมเนยแล้วก็ไข่แล้วก็แป้งนะจ๊ะเพื่อนก็เลยพากันทำแพนแพนเค้กกินกันเขาก็เลยเรียกแพนเค้กดี ก่อนจะถึงวันซีนอดก่อนที่จะเข้า,าพรรษานอกจากอันประมาณหกสัปดาห์ก่อนถึงวันอ mm ีสสตอร์เขาจะนัดนะคะวันนี้ญาบอกว่าเนะคะญาบอกว่าก็เหมือนบ้านเราเลยญาบอกว่าคนไหนที่เขาชอบกิน สมมติว่าชอบกินของหวนานมากมากเสร็จเขาก็จะมามาอดในช่วงนี้เขาจะบอกว่าเออหกสัปดาห์นี้ฉันจะอดของหวานเนี่ยสินะจา่ะคือจังบวัเข้าเข้าพรรษาฉันจะอดเหล้าหรือฉันจะไม่กินนั่นฉันจะทําอันนั้นทาไมนี่ตอนเข้าพรรษาเนี่ยสินะคะเปรียบเทียบกันประมาณนี้เนาะคะ่ะนั่นแหละก็คือวันนี้ก็เลยเป็นเรียกว่าวันแพนเค้กดีนะคะนี่คือความเป็นมาของเผื่อนเนี่ยสมัยก่อนแต่สมัยนี้ก็คือแบบว่าหลังจากมือนีไปเพอนกิกนแค่เก่าละไข่นมเนยเนาะคะ่ะแต่ว่าหมายถึงถ้าคนไหนเข้า จำสินหมายถึง่าบ้านเท่าเอินเขาภาษาอังกฤษเขาจะบก,กินนมบก,กินเนยบก,กินไข่นะคะในช่วงหกสิบมือนับจากนับจากวันแพนเค้กเดเลยก็คือคือเริ่มนับวันพุงน่งนีวันแพนเค้กเดก็คือวันวันอังคารเนาะเริ่มนับวันพุธนะจตคือเลนจ์วันวนพุธเขาเรียกเลนจ์นับไปจนหอดหกสัปดาห์จนหอดวันอีสเตอร์เขานะคะนั่นแหละเขาเขาเป็นไอความสําคัญของขอันคริส คริสเตียนนะคะเนาะใส่กับโบหูเนาะแต่ว่าใส่อ่านเอากับถาม,าม,มนอเนี่ยจะได้ยูกับเพิ่นโดยที่เข้าใจเราโมเมนต์แบบว่าเขาอยู่หรอถามเขาโบหูนเนาะเขาสิบโมใหความสุขขึ้นลูกถามมือเสานี่เมลีชีเซ่แพ to นเค้กเดย์ทูเดย์มัมมี่ชีโน่ละแพนเค้กเดย์นั่นแหละเมลีก็กระบอกนะว่าแพนเค้กเดย์ได้พ่อลุงเดียนเข้าสอนเนาะจ้ะเนาะนี่นะจ้า เจ็ดนาทีแล้ว,าวนาทีเก้านาทีแล้วเสีบบาไหมคุณ Yeah it's quite filling actually that Yeah Michael uh, just a fin a finish from work Do you <Yeah. S 1> <laughs> You understand what you're talking about? <Yeah. laughs> Not talk anything <laughs> Oh Many Park นูดำดำดูเอาให้ดูสิลูกป a r ดำดำ อย่ามากมากกอย่าไปไกลมานั่นแหละน้องวินี้กกินน่ลน้ะน้องย่าลาเขาสิได้หูเพ่งเทกดีน้ำพิ่นนะจ๊ะเพราะว่าน่ก็เป็นอันอันคือใ่าของคริสเตียนเดี๋ยแม่กินไปหนูไปเอาน้ำมากินเอามาท่านถ่วยนี่ไปล้างมือหรกไปล้างมือหด้อเดลอ I'll put light on for you แค่ย no, ูแม็กเอ p พัพปัดาริงไหมก็เนี <S <S mm ่นแหน้อยพี่น้องเนาะเนี่ยละคือใส่บ้านเนี่ยแหลใหม่กับพึ่งกับมาจากทำงานแบบคุณกับมากินแพนเค้กคุณบอกินอย่างมือนี่นี่นแหละเนาะซึ่งไอ้อ้เขาใจยูเนาะที่ใส่บอกแต่ว่าเด็กห่อนมันกวดเดี๋ยวใส่สิคือแบบว่ามือนี่เป็นบ้านแพนเค้กดีเพราะว่าเขาต้องกินเขาทำไอ้เนื้อ อาหารที่จะไม่สามารถที่จะกินได้ในช่วงเข้าพรรษาเขาเนะคะขขเขาคือจังเข้าพรรษาทับเรียบเทียบบานเท่าเนาะเหมือนเข้าพรรษาเลยคือนับนับจากพรุ่งนี้ก็คือวันพุธแล้ววันวันอังคารวันนี้เขาเลยทําแพนเค,ค้กกินกันให้มันอิ่มอร่อยก่อนที่จะเข้าพรรษาพรุ่งนี้จะไม่ได้กินแล้วสินะคะสมัยก่อนเน่แต่สมัยนี้ก็คือกินเหมือนเดิมสมัยก่อนเขาไม่ให้กินนมไม่ให้กินไข่ไม่ให้กินเนยในช่วงในช่วงเข้าพรรษาของเขาเนาะจะนอกหมายถึงนับจากวันหลังจากวันนี้แหละคือนับจากวันพุธไปจนถึง วันอ่าอีสเตอร์ก็ประมาณ6สัปดาห์เนาะจเนานอ่าเหมือนเปรียบเทียบกับบ้านเรา่าว่าที่นี่ก็เหมือนกันอ่าเขาจะบางคนเขาก็จะบอกว่าฉันจะงดดื่มเหล้านดนดสูบบุหรี่หรืองดกินขนมหวานในช่วง6สัปดาห์สินะค่ะบ้านเราก็คืองดดื่มเหล้าดื่มอย่างสินะค่ะในช่วงเข้าพรรษาประมาณนี้เนาะจานนอ่านี่แหละเขาก็จะงดเขาก็เลยต้องกินหลายๆในวันแพนเค้กดีนะคะเพราะว่าเขาจะงดไข่นไข่นมแล้วก็แล้วก็ โอเคไข่น okay. ุ่มเนยนะจ๊ะนิวเทลล่านี่อร่อยค่ะนิวเทลล่าก็บ้านเราก็มีเยอะแยะเนาะมากินนั่นเป็นอันช็อกโกแลตกรัปอันกับทัวร์เนาะค่ะแวบเที่ยวเยอะนั่นแหละพี่น้องเนาะโอเคเจอกันในโอกาสหน้าเนาะค่ะวันนี yeah. ้ก yeah. okay. okay. er oh. yes ็มาพูดสู่กันฟังนี่แหละเพราะว่าน้องเมลี่ั้งแต่เสาร์เลยไหมมีแพนเค้กเดย์แพนเค้กเดย์เพราะว่าอ่ะโรงเรียนเขาปลูกฝังเนาะค่ะในในคริสเตียนอันไส้โบหินจะของเพราะว่าไฟ ใช่ก็เลยต้องเข้าใจในเพื่อเพราะว่าตอนเอื่นตอนสอบไอ้การเป็นอยู่ของการที่จะเดิมเขาเออไลฟ์ในยูเคนะคะตอนนั้นเขาก็มีให้มีให้สอบแบบนี้นะะด้ยวยค่ะผู้ใดที่เป็นอันคนคนที่ไม่ยุ่งอังกฤษเนาะ,ะเขาจะมีให้สอบก็คือไอ้การการดำรงชีวิตในอังกฤษแล้วใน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 อย่างกรณียูเคนี่นะเขาสิมีมีแบบมิตโตนี่ห้อ่านเลยะคะ่ะแพนเค้กเดย์แล้วก็อีสเตอร์เดย์อย่างนี้นะใส่กระจัมใหญแล้วก็ถามยาหน้ามือสินะค่ะเนาะ โอเคเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวใสน่นี่กินแปลกมูเพราะว่าใส่กินใส่ผลไม้ปกติบ้านอื่นเขาก็ใส่ผลไม้ด้วยนี่แหละอันนี้พอยี่ใหม่ก็ใหม่แล้วน้องไม่ดีแล้วเราบใส่โอเคไหมอะเซ่บายบายเอาไปเฟรนด์ของยูทูบแลนด์บายบายยูทูบแลนด์บายบายมียูดยโอเคแคันยูกลูเทิร์นออฟ